กระบะ4ประตู เกียร์ออโต้คันนี้นี่คือแบบว่าตอบโจทย์เลยเนาะ
โอ้ยตอบโจทย์จริงๆค่ะ
อ่า
เพราะว่าจอ Android นี่ว้าวมากค่ะตัวนี้เนาะ
อืม อ่า
เป็นรถกระบะที่มีจอ Android คือ
เออ
เอาจริงๆนะ คือเหมือนรถเก๋งเลยอะ
อ่า
อารมณ์เหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะคันนี้นะ
เกียร์ออโต้ด้วยผู้หญิงก็ขับง่าย
ใช่ X Series นะคะ ค่างวดนะคะ ตกแค่วันละ 200 ถึง 250 บาทแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พบกับคู่ซี
ซูโม่
ซูโม อ่ะพี่พรวันนี้ผมมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
กับ EP นี้ผมพา top sales กระเตงฟัดมา
แปลว่าอะไรเนี่ยกระเทงฟัดต้องมีอะไรดีแน่ๆเลย
อ่ะ ก็เดี๋ยวไปพบกับเซลล์กระเตงฟัดก่อนนะ
เอ้ย มา
มา
มาเลย
น้องพลอยกระเตงฟัดนะ
เอ
นี่ฮะเป็นไงฮะ
อันนี้เรียกว่าเป็น top sales กระเตงฟัดใช่ไหมกระเตงไปทั่วเลย
ก็คือ กระเตงลูกไปด้วยขายไปด้วยฮะ
กระเตงตอบเพจกระเตงไปขายของเรียกว่าเป็นเซลล์ตั้งแต่อายุน้อยๆ
ใช่ บอกเลย ใช่ตั้งแต่ท้องยันคลอดฮะเนี่ยกระเตงมาตั้งแต่เขาเรียกว่าขายเดือนละ20
ใช่ค่ะ
คันฮะ
เอ้
เจ๋งไหมล่ะ
ย แล้วก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้เราทำงานกันแบบทีมฟุตบอล
อ่าฮะ
ยังไงรู้ป่ะ
ทำไงฮะ
รับลูก
อ๊บส่งลูก
ส่งลูก
ส่งมอบค่ะ ส่งมอบ
รับลูกส่งลูก
ส่งลูกพี่พรติดงาน โฟกัสติดงานด้วยวางไม่ตรงเนี้ย
ซื้อรถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ฮะ ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
โอเค
โอเค
มาอยู่กับ
อันนี้เขาบอกว่าดีกรียอดขายมากกว่า20 คันนะคะต่อเดือนเพราะอะไรรู้ไหมลูกค้าฮะหนูขาดค่านมเฮ้ยไม่ใช่อะ
ลูกค้าคะหนูขาดค่าเพิด
ไม่ใช่ เฮ้ย
เรียกว่า
ลูกค้าก็ซื้อหมดเลยอ่ะมาวันนี้มาพบกับอะไรครับ
วันนี้เรามีกระบะค่ะ
โอเค
ISUZU มานำเสนอ2คัน
โอ้เรียกว่า top sales ขายรุ่นไหนก็ได้มาแบบดุดันกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้เรามี
ไหน
2 คันนะคะ ก็จะมีคันนี้นะคะเป็นตัว 4 ประตูค่ะตัวนี้
สี่ประตู
ใช่ค่ะเป็น Z Prestige ตัวนี้
โอ้โห เรียกว่าแค่แพ็คจี
ISUZU D-Max Z Prestige
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นท็อปสุดของรุ่นแล้ว
สวยๆ
ดูก่อนค่ะอยากดูแล้วอยากดูแล้วฮะ
ตัวนี้นะคะ สวยๆ มาดูตรงนี้เลยค่ะเริ่มแรกเลย
ครับ มาดูที่หนู
กระจังหน้าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
โครเมียมค่ะ โครเมียมสวยๆนะคะ ชึบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก
ถ้าตัวท็อปก็จะได้แบบนี้แล้วนะพร้อมคู่กันเลยอ่ะไปต่อไป
ใช่ค่ะ ดูรอบคันค่ะคุณพี่ ตัวนี้
พี่พรกระเตงมาก่อนฮะ
กระเตงมาด้วย ตัวนี้ค่ะ กระจกเห็นไหมคะ มีไฟข้าง ไฟเลี้ยวมา
ตะตกนะตะตก
กระจกค่ะกระจก
อ๋อกระจกฮะโอเค
พี่ลบสวัสดีค่ะลูกค้านัดค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ชุดล้อแม็กนะคะ เป็นล้อเวลนะคะ เราแถมมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะสวยๆเลย
ใส่ยางแต่งให้ด้วย
เรียบร้อยค่ะสวยๆบันไดเห็นไหมคะ
โอ้โห ออปชั่นครบ
เรียกว่าตัวนี้มันเป็นยกสูงเนาะก็
อ่าฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
เลยว่ามีบันไดข้างมาให้จะได้
อ่
ถูก
ขึ้นลง
าใช
ต้อง
ง่าย่
ค่ะ
ถ้าสูงกว่านี้จะมีลิฟต์ให้ละเฮ้ย
อ่า
ไม่ใช่นะโอเค
อ่า โอเค
ใครไปช่วยดูเพสวัน
อ๋อลูกค้า
สวัสดีค่ะพี่ลบเพสวันเดี๋ยวให้น้องขยับรถมาข้างหน้านิดนึงได้ไหม
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลูกค้ามาพอดีเนาะ
อ่า
เราเลยไปรับลูกค้ากันมาแป๊บนึง
ใช่
มาเรามาดูรถ
มาต่อด้านหลังค่ะตัวนี้ คันนี้ด้านหลังนะคะเห็นไหมคะ มีกล้องมองท้ายให้ค่ะตัวนี้เป็นชุดของโรงงานมาเลยนะ
อันนี้จากโรงงานเลยกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องค่
โอ้
ออปชั่นครบค่ะ
ะ
เรียกว่าแบบเป็นกระบะแต่แบบ
ต่อไปเลย
option เหมือนแบบว่ารถแบบว่ารถเก๋งราคาแพงๆเลย่เนาะ
ใช คันนี้นะคะมันเป็นรถปี
อ่า
2013 เนาะแต่ว่า
อ่า
ภายในภายนอกพวกนี้ค่ะ คือใหม่คุ้มสุดๆค่ะตัวนี้
อ่า
อ่า อยากดูอยากดู
เดี๋ยว อยากดูภายในใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยค่ะ
อ่าโอเค
สี่ประตูค่ะตัวนี้นะคะเบาะหนังสวยๆค่ะ
ใช
อ่
ลูกค้า
่
า
เขาเรียกว่าข้างหลังก็ยังฟ้างฝางอยู่นะ
อ่
ใช่ไหมเดี๋ยวลองขึ้น
อ่
า
ไปให้ดูนะคะตัวนี้
า อ่า
ตัวนี้นะคะภายในเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะคะนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยค่ะตัวนี้เกียร์ออโต้
มาครบฮะ
เกียร์ออโต้สวยๆนะคะลูกค้าดูเลย
จะบอกรถกระบะเนี่ยก็ยังใส่ car seat ได้อยู่นะฮะเขาเรียกว่ากว้างมากๆได้เบาะหนังแล้ว
อ่ามาเลยเรียกว่า
โอ้หน้าจอ Android ไปอีก
เออ
รถครอบครัวได้ค่ะตัวนี้โอ
ดิจิตอลไปด้วย
อ
ลองสตาร์
้
ืม
ทดู option หน่อยไหม
ย
อ่า
เดี๋ยวสตาร์ทดู option กันหน่อยฮะ น้องปกป้องจะได้นั่งแบบโอ้โห
จ้าเอ
สงสัย
๋ สนุก
พลอยคงได้ขายตัวเองนะฮะคันนี้
<laughs>
โอเคอ่ะ
เออ
ได้ไหมคะพนักงานซื้อใช้เองได้ไหม
ดู option เลยฮะ
เออได้โอ้อยากได้คันนี้ไหมปกป้องอยากได้คันนี้ไหมลูกเออเรียกว่าก็คือบางคนเนี่ยแบบอยากได้รถกระบะใช้งานเนาะแต่ว่าก็มีครอบครัวด้วย
คะ อืม
มีลูกด้วยมีครอบครัวอยากจะแบบว่าวันธรรมดาก็อยากจะเอาไปใช้งานวันหยุดก็อยากพาครอบครัวเที่ยวก็เรียกว่ากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นี่คือแบบว่าตอบโจทย์เลยเนาะ
อืม โหยตอบโจทย์จริงๆค่ะเพราะว่าจอ
อ่า
Android นี
อื่ ม
ว้าวมากค่ะตัวนี้เนาะ
อ่า
เป็นรถกระบะที่มีจอ Android คือ
เออ
เอาจริงๆนะคือเหมือนรถเก๋งเลยอะ
อ่า
อารมณ์เหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะคันนี้นะ
อ่าเกียร์ออโต้ด้วยผู้หญิงก็ขับง่าย
ใช่ค่ะ
สายลุยแต่ใช้เน้นสะดวกสบาย
ถูกต้องค่ะตัวนี้
feeling ในห้องโดยสารเนี่ยรถเก๋งชัดๆมีกระบะขนของได้ไปอีกโอ้โห
เออเหมือนรถเก๋ง อ่า ก็อย่างเช่นแบบบางคนแบบชอบพวก
ครับ
Fortuner อะไรประมาณอย่างเงี้ยพวกแบบว่าสายแบบ PPV พวกนั้นแต่อย่างนี้เรียกว่าได้กระบะขนของไปด้วยเนอะ
ใช่
ใช่
อ่
ค่ะตัว
ขน
า
นี้
ของสูงๆได้เลยโหอ่ะไปดูอีกคันด้วย
โอเค อ่า
เดี๋ยวเรามาบอกอุบข้างงวดไว้ก่อนนะน้องพลอย
โอเค อ่า
ไปอีกคันนะเขาบอกว่าพิเศษสุดยังไงฮะน้องพลอย
ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษค่ะเป็น X Series ค่ะตัวนี้
อ่า
เขาเรียกว่า limited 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 ของ
โอ
Isuzu ไป้เลย
ย อ่า
แตกต่างที่สุดแน่นอนเลยค่ะนี่เลยโลโก้สีแดง
โลโก้สี
อ่
ใช
แดงก็คือ
่
า
ตัว X Series ชัดเจน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับกระจังหน้าเป็นไงฮะ
ลมดำค่ะพี่ตัว
เป็นสีเทาดำๆแล้วเอาโอ้ยไฟหน้าก็ได้เหมือนตัวท็อปเลย
สวยๆ ใช่ค่ะโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะคะมีไฟตัดหมอกเหมือนกันค่ะตอนนี้แต่พิเศษกว่านั้นคือนี่เลย มีชุดแต่งให้ค่ะพี่
ชุดแต่งของ X Series เขาเรียกว่าส่เกิร์ตรอบคันไปเลย
ใช
แถมยังด้านข้างเป็นไง
ยาง
ยางเดิมแม็กเดิม
ใช่ค่ะมาจากโรงงาน
มีลิฟต์ให้ด้วย
เออมีลิฟต์
กระไดค่ะพี่
อ๋อ บันได
อ๋อบันได
กระได บันไดฮะ
เอาบันไดเนาะ
โลโก้ก็ X Series ชัดเจนเนาะ
ค่ะโลโก้สีแดงค่ะ
เขาเรียกภาษาคุณแม่ค่ะภาษาคุณแม่กระไดกระได
ชุดแต่งค่ะนี่
แล้วมีอันไหน
เออ
ที่ต่างอีกอันนี้คืออะไร
ชุดแต่งปีกหลังค่ะพี่
ปีกหลัง
ชุดแต่งปีกหลังก็มาค่ะตัวนี้
เออ เออ
ก็เขาเรียกว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะไม่ได้ละตัวนี้ได้ไฟเบอร์ครอบหลังด้วยโอ้โห
เออโหสวยมากสวยมาก
ไปฮะไปอยากเห็นข้างในแล้ว X Series มันต่างกับ Z-Prestige ยังไง
อ่าโอเค
อุ้ยถ้าเกิดความต่างด้านในใช่ไหมคะ
นะฮะ
เอาแบบเห็นชัดๆเลยเนาะเบาะเลยค่ะ เบาะเลยตัวนี้นะคะ
อ่าฮะ
เป็นเบาะสีแดงความ แตกต่าง
Open Cab แดงดำทำไมรุ่นนี้พวงมาลัยมันไม่มีฮะ X Series
อยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่อยู่ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้นะโอเค
พวงมาลัยเกียร์ธรรมดานะคะรุ่นนี้เป็นเกียร์กระปุกค่ะตัวนี้สายดุดันต้องแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหโลโก้แดงก็ยังได้ที่พวงมาลัยอีกด้วยโอ้โหสุดจริงๆฮะ อ่ะมาเดี๋ยวลองดูข้างในข้างนอกไปแล้วอยากฟังค่างวดบ้างน้องพลอยน้องพลอยค่างวดเป็นไงบ้างครับของ X Series ก่อนแล้วกัน
X Series นะคะค่างวดนะคะตกแค่วันละ200ถึง250 บาทแค่นั้นเองค่ะ
200 ถึง 250 บาทไม่เกินนั้น
ไม่เกินนั้นค่ะ
รายวัน200ถูกกว่าเช่าเยอะเลยนะ
อ่
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้
า
นี้ไปเช่ารถ500
โห
600ค่ะขั้นต่ำ
ใช่ไหมโอ้แล้วอีกคันนึงอะ Z-Prestige เท่าไหร่ฮะ
เอาไปเท่ากันเลยดีกว่า
<laughs> เอาไปเท่ากัน
เอา
อ๋อ
เลย
ไปเท่ากันเลยค่ะ 2คันนี้ผ่อนเท่ากันเลยวันละ
อ๋อ
เรียกว่า
วันละ 200
200
จะเอาตัวท็อป4ประตู
อ่า
หรือว่าจะเอาตัว
ประมาณนี้ 250 X Series ก็200ไม่เกิน 250 เท่ากันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เท่ากันเลย
ออกรถใช้ตังค์ไหมฮะ
โอ้โหมาเลยค่ะออกรถ0 บาทค่ะวันนี้
0 บาทฮะเหรียญก็ยังไม่ต้องใช้เลย
<laughs> แล้วอาชีพอะน้องพลอยอาชีพไหนออกได้บ้าง
ของเรานะตอนนี้นะคะจริงๆเราก็จะพูดได้นะว่าออกทุกอาชีพ
อ่
ครับ
เนาะ
าเรียกว่ายืนยันได้ว่ามีอาชีพเนาะก็สามารถ
ยืนยันได้ค่ะ มีอาชีพใช่ค่ะมีอาชีพที่ชัดเจนออกได้แน่นอนค่ะตัวนี้
อ่า
เขาเรียกว่าตอนนี้คือน้องพลอยเป็น top sales ว่าปล่อยเดือนเกือบ20 คันเนาะลูกค้ามาหาเราไม่ได้ง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ผ่านเยอะไหม
ผ่านจริงๆถ้าเกิดมาหาเรายอมให้เราจัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะคะรับรองว่า 80% ยังไงก็ผ่านค่ะ แต่อีก
80%
20% คือแบบ ติดบูโร
อ๋อ
ต้องบอกว่าการติดบูโรเนี่ยอย่างเพิ่งคืนรถไปปีนึงอย่างเงี้ยคืออันนี้ต้องไม่ไหวจริงๆค่ะอย่างนี้เนาะพูดตรงๆเลยนะคะไม่
อ๋อ ครับ
<laughs> อ่
ไหวจริงๆค่ะ
<laughs> โอเค
า อ่า
ตรงๆเลยก็ได้ฮ
ใช่
อ่า
ะเขาเรียกว่ามีล่าช้ามีแท็กซิ่งเราจัดให้ได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่
อ่า
แต่ถ้าติด
ค่ะ
อย่าติดบูโรมาละกันอ่า
บูโรใช่ติดหนักๆเลยยังไม่เคยเคลียร์อย่างเงี้ยก็อาจจะยากหน่อยละกัน
เออ อ่าโอเค
อันนี้ประสบการณ์จริงเลย
อ่า
บอกกันตรงๆนะฮะ
อ่า
เราไม่หลอกกันอยู่แล้วแต่ 80% ที่ลูกค้าได้รถเนี่ยกระท่อนกระแท่นปล่อยได้หมดนะ
เออ
ใช
ฮะ
่
อ่า
ถึงมียอดขายขนาดนี้ไงก็ฝากเจ้า2คันด้วยแล้วกัน
ค่ะ ใช่
นะโอเควันนี้ก็น้องพลอยกระเตงฟัด เฮ้ยมันเรื่องอะไรนะเฉินหลงเหรอ เฉินหลงเฉินหลงนะเกิดไม่ค่อยทัน
จริงๆเหตุผลที่ขายดีนะคะนี่เลยแพมเพิร์สแพง
เออ
อ๋อแพมเพิร์สแพงฮะดูหน้าน้องด้วยเขาเรียกว่า enjoy สุดๆเลยอะโอ้ย
อันนี้ค้างอย่างเดียวนะคะค้างไปส่งรถต่างจังหวัดลูกค้ายังไม่เคย
นะ นะคะ
เอ
อ๋อเหลือ
ไป
อเรียกว่า
ไปส่งรถ
ตื่นมาตอบเพจกับแม่ก็ทำมาแล้ว
ใช่ค่ะตี 3ตี
มี
4ก็ต้องลุกมาตอบเพจด้วย
เอ
อีก
อตื่นมา รับลูกค้านะ
รับลูกค้าเลย
ตื่นมาส่งรถให้ลูกค้าทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะโอเค
ไปดูรีวิวเราได้เนาะว่าน้อง
ใคร
ใช่
พลอย
เออ
ค่ะ
ปล่อยเนี่ยมีน้องอยู่ตลอด
อ่ เรียกว่าใครอยากช่วยสนับสนุนค่าแพมเพิร์สกับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่านมลูกรีบมาค่ะ
เซลพลอยค่ะเซลพลอย
เราไม่ได้หวังแค่นั้นบอกเลยการ
<laughs>
take care ของน้องพลอยนี่ที่สุดที่สุดเขาเรียกว่า
เออ ใช
อ๋อขอบคุณ
่
ให้กับลูกค้าไม่ใช่แค่กล่องข้าวนะฮะ
ค่ะ
เออ
ปิ่นโตครับของแถมเนี่ย
เออ
<laughs> โอเคไงก็ฝากด้วยกันกับ2คันนี้เนาะใครอยากได้รถก็ติดต่อน้องพลอยมาได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่สี Sumo พลอยกระเตงฟัดพลอยกระเตงฟัด
ซูโม่ <laughs>